สวัสดีครับผมเคนจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ คืนหนึ่งราวๆสี่ทุ่ม ในห้องเช่าแคบๆของหอพักแห่งหนึ่ง ใจกลางเมืองลำพูน โต้งกำลังนั่งดูฟุตบอลอยู่บนเตียง นั่งดูไปจิบเบียร์ไป คนเดียวอย่างอารมณ์ดี สายตาโต้งจดจ้องอยู่กับหน้าจอทีวีด้วยความตื่นเต้นลุ้นระทึก ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูห้องสามครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อก ใครครับ โต้งตะโกนถาม โต้ง เราเอง เอ็มกับไอ้บอมเปิดประตูหน่อยดิ พอโต้งรู้ว่าเป็นเอ็มกับบอมที่เป็นเพื่อนสนิทกับโต้งมาตั้งแต่เด็กๆโต้งจึงเดินไปเปิดประตูและถามว่า ว่าไงเพื่อน มาอะไรกันดึกป่านนี้ จะมาชวนมึงไปเที่ยวหน่อยบอมตอบ โต้งส่ายหน้าพร้อมกับปฏิเสธไปว่า ไปเที่ยวที่ไหนวะไม่ไปหรอกกำลังดูบอลอยู่ พวกมึงเข้ามาก่อนมาดูบอลกับกูก่อน ทั้งสองคนทำท่าอึดออดแต่สุดท้ายก็ต้องยอมเข้าไปนั่งดูบอลเป็นเพื่อนโต้งอยู่ดี เราสามคนดูบอลกันจนจบโต้งจึงหันไปถามกับบอมว่า ตกลงจะไปเที่ยวที่ไหนกันตอนนี้ก็ดึกละ เฮ้ยไปปลดปล่อยหน่อยสิวะบอมตอบ คำว่าปลดปล่อยของบอมหมายถึงการไปเที่ยวซ่อง หรือไม่ก็อาบอบนวด และจะลงท้ายด้วยเรื่องอย่างว่าทุกครั้งไปบอมพูดต่อว่า มึงพากูสองคนไปหน่อย เพราะมึงชำนาญเรื่องพวกนี้ที่ไหนดีที่ไหนเจ๋ง มึงเป็นไกด์เลยเว้ยเดี๋ยวกูเลี้ยง เฮ้ยจริงเปล่าโต้งถามพร้อมกับหลีตาที่กำลังยิ้มด้วยแอลกอฮอล์ จริงสิวะ ไปไปเดี๋ยวนี้เลยบอมพูดอยู่คนเดียวในขณะที่เอ็มเพื่อนผู้สุภาพเอาแต่ยิ้ม เอาไปก็ไป เขากูแต่งตัวแป๊บ โต้งตอบตกลง เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนที่ทั้งสามคนได้เดินทางไปถึงย่านเริงรมย์ โต้งเดินนำเพื่อนไปยังบ้านหลังหนึ่ง ที่โต้งรู้จักเป็นอย่างดี และคิดว่าที่นี่น่าจะถูกใจเพื่อนทั้งสองคน พอถึงหน้าประตูบ้านปรากฏว่าประตูปิด แต่มีแสงไฟสลัวๆอยู่ข้างใน เอประตูด้านหน้านี่มันปิด แต่มีแสงไฟข้างใน เราอ้อมไปดูข้างหลังกันไหม โต้งพูดกับเพื่อนทั้งสอง ก็เอาสิมึงนำไปเลยบอมตอบรับอย่างไว โต้งจึงพาทั้งสองคนเดินอ้อมไปด้านหลัง เมื่อเดินไปถึงด้านหลังของบ้านก็เจอกับประตูบานหนึ่งซึ่งมีโซ่คล้องใส่กุญแจอยู่อย่างแน่นหนา โอ้ย ล่ามโซ่ไว้อีกบอมบ่นอย่างอารมณ์เสีย แล้วจู่ๆก็มีเสียงสุนัขที่ไหนไม่รู้หอนขึ้นมาทำลายความเงียบ ทั้งสามคนสะดุ้งเฮือกทำตาเลิกลัก ในขณะที่บอมผวาแล้วสบถออกมาว่า มาหอนทำห่าอะไรตอนนี้วะ ทันใดนั้นเองทั้งสามคน ก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้าไปทางประตู ทำท่าเหมือนกำลังจะไขกุญแจที่ล่ามโซ่ไว้ นั่นไงน้องคนนั้น น่าจะทำงานอยู่ในนั้นแหละ โต้งพูดออกมาเบาๆแล้วสะกิดเพื่อนทั้งสองให้เดินเข้าไปหา แม่สาวคนนั้นหันมามองพวกโต้งแล้วถามว่า พวกพี่ๆมาเที่ยวกันเหรอคะ ใช่จ้ะน้องบอมตอบรับทันควัน ด้วยสีหน้ากระลิ้มกระเหลี่ยแสดงความหื่นออกนอกหน้าแล้วก็ถามต่อว่า ยังไม่ปิดใช่ไหมน้อง ยังค่ะเธอตอบยิ้มยิ้มพลางเปิดประตู เข้ามาเลยค่ะพี่ หญิงสาวเปิดประตูอ้ากว้างให้ทั้งสามคนก้าวเข้าไปข้างในแล้วก็ปิดประตูใส่กลอน ทั้งสามคนพากันเดินมาจนถึงหน้าตู้กระจก ซึ่งกระจกมีสาวๆนั่งติดเบอร์อยู่ประมาณสิบคน และมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคงจะเป็นคนคุมซ่อง ยืนอยู่ห่างๆหน้าตู้กระจก สิ่งที่ต้องสังเกตเห็นและรู้สึกแปลกในทีแรกก็คือขณะนั้นไม่มีแขกคนอื่นๆเลย นอกจากพวกเขาทั้งสามคน แต่พอดูนาฬิกาก็เห็นว่ามันเที่ยงคืนกว่าแล้ว ดังนั้นการที่ไม่มีแขกคนอื่นก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกบอมกวักมือเรียกชายที่อยู่หน้าตู้เพื่อที่จะสั่งเบียร์มาดื่ม หลังจากดื่มไปคุยไปมองสาวๆในกระจกไปบอมก็เจอสาวที่ถูกใจ ส่วนโต้งกับเอ็มนั้นไม่ได้เลือกใครสักคน โดยเฉพาะเอ็มดูจะไม่สนใจเลยด้วยซ้ำ ส่วนโต้งก็หาคนถูกใจไม่เจอก็เลยนั่งอยู่เป็นเพื่อนเอ็ม ปล่อยให้บอมไปขึ้นสวรรค์คนเดียวบอมขึ้นห้องไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ลงมาบอกกับเพื่อนทั้งสองว่า เฮ้ยเพื่อนมึงสองคนกลับกันไปก่อนเถอะ กูเจอน้องคนนี้แหละถูกใจโคตรๆคืนนี้กูจะนอนค้างที่นี่แหละ โต้งตกใจพูดว่าเฮ้ยปิ๊งขนาดนั้นเลยเหรอ บอมยิ้มกลิ่มเออว่ะ แจ่มมากเลย แบบนี้ทีเดียวไม่พอ เอ็มเอ่ยขึ้นด้วยความเป็นห่วงเพื่อน เฮ้ยบอมมึงมีทั้งสร้อยทั้งแหวนแถมพกเงินมาเยอะด้วยมึงไม่กลัวเหรอ บอมทำท่าครุ่นคิดอยู่สักครู่ก่อนจะถอดสร้อยและแหวนทองคำยื่นให้เอ็มเก็บไว้ และหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาจากกระเป๋ากางเกง เปิดกระเป๋าดึงแบงค์ห้าร้อยออกมาสองใบ ก่อนจะยื่นกระเป๋าสตางค์ให้เอ็มไปอีก เอ้าเอ็มมึงช่วยเก็บไว้ให้กูละกัน เอ็มพยักหน้าตอบรับ บอมฉีกยิ้มก่อนจะบอกเพื่อนๆว่า งั้นกูขึ้นห้องแล้วนะ พวกมึงก็พากันกลับเถอะ โต้งกับเอ็มลุกขึ้นและตอบกลับเพื่อนไปว่าโอเคพรุ่งนี้เจอกัน จากนั้นบอมก็เดินขึ้นไปยังห้องของหญิงสาว ส่วนโต้งกับเอ็มก็พากันเดินผ่านตู้กระจก คนคุมผู้ชายก็เปิดประตูให้ทั้งสองคนเดินออกไป แล้วก็ปิดประตู บรรยากาศภายนอกเงียบวังเวงมากแต่สองคนก็ไม่ได้คิดอะไร พากันเดินอ้อมมาข้างหน้าบ้านแล้วเดินกลับมาหอพัก เอ็มนอนค้างที่ห้องของโต้งในคืนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น เวลาประมาณเกือบเก้าโมงบอมก็กลับมาที่ห้องของโต้ง หน้าตาดูตื่นๆเหมือนกับหวาดกลัวอะไรบางอย่าง เหงื่อนี่ทั่วตัวไปหมด โต้งจึงถามไปว่า กลับมาแล้วเหรอมึงเป็นไงบ้างวะ สุขสมอารมณ์หมายขนาดไหน แล้วทำไมมึงทำหน้าตาตื่นอย่างนั้นบอมพาตัวเองไปนั่งบนเตียง และขอน้ำดื่ม โต้งยื่นขวดน้ำให้บอมบอมรับน้ำขวดนั้นไปด้วยมือสั่นๆสร้างความแปลกใจให้เพื่อนทั้งสองเป็นอย่างมาก หลังจากบอมดื่มน้ำไปสองสามอึกบอมก็เริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดให้โต้งกับเอ็มฟัง คือว่า หลังจากที่กูมีอะไรกับน้องเสร็จ น้องเขาก็ถามกูว่า พี่จะสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรอีกไหม หนูจะได้รีบไปซื้อมาให้พี่ เพราะบ้านจะปิดแล้ว กูก็บอกว่าพอแล้วไม่ซื้ออะไรแล้วนอนกันเถอะ น้องเขาก็บอกโอเคงั้นนอนกัน แล้วก็ปิดไฟ กูกับเขาก็นอนกันแล้วกูก็หลับ อืมแล้วไงต่อโต้งบอกให้เพื่อนเล่าต่อ บอมก็เล่าต่อว่า พอกูตื่นขึ้นมาตอนเช้า สักประมาณแปดโมง น้องเขาก็ไม่อยู่แล้ว กูก็คิดว่าน้องเขาคงกลับบ้านไปแล้ว เพราะเขาบอกกูไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนว่าถ้ากูตื่นมาแล้วไม่เห็นเขาอยู่ด้วยก็ไม่ต้องแปลกใจ เขาจะกลับไปก่อนและบอกกูอีกว่า เวลากูจะกลับ ให้ออกทางหลังบ้าน ทางที่พวกเขาไปกันเมื่อคืน อย่าออกทางด้านหน้าบอมพูดถึงตรงนี้แล้วก็หยุด ดื่มน้ำอีกอึกหนึ่ง และมีอาการตื่นเต้นเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ก่อนจะเล่าต่อว่า น้องเขาพูดย้ำกับกูบ่อยมาก เรื่องออกทางด้านหลังเนี่ยตอนกูหลับก็ไม่ได้หลับสนิทสักเท่าไหร่ มันเหมือนหลับหลับตื่นตื่นหรือหลับไม่เต็มยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ได้หลับบ้างแหละพอกูตื่นขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นนั่ง กูมองดูใต้เตียงแม่งโคตรเก่าเลย โทรมมาก มีแต่ฝุ่นและหยากไย่เต็มเลย ชิบหายกูนอนไม่ได้ยังไง แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ เมื่อคืนมันยังใหม่ๆอยู่เลย เฮ้ย โต้งกับเอ็มหันมามองหน้ากัน และอุทานออกมาแทบจะพร้อมกัน แล้วโต้งก็ถามบอมว่า มึงเมาหรือเปล่าวะ ถึงเห็นว่าเตียงมันใหม่ มันคงจะเก่าอย่างที่มึงเห็นตอนตื่นขึ้นมาดูนั่นละมั้ง เมาอะไรเล่า บอลสวนกับโต้งกลับทันที กูไม่เมาหรอกเบียร์แค่สองขวดจะมาเมาอะไรมึงก็รู้กูกินเบียร์ได้เป็นโหล โอเคโอเคแล้วยังไงต่อโต้งตัดบทแล้วซักถามมันต่อไปบอมควักบุหรี่มาจุดสูบและอัดบุหรี่อย่างหนักหน่วง เห็นได้ชัดว่าตอนนี้บอมเครียดมาก ตื่นกลัวกับอะไรสักอย่างก่อนจะเล่าต่อ กูลุกขึ้น ค่อยๆเดินไปที่ประตู เปิดประตูมึงรู้ไหม ประตูแม่งไม่ได้ใส่ก่อนเว้ย ห้องทั้งห้องก็เก่ามาก ทรุดโทรมมาก กูออกมาถึงข้างนอกค่อยๆเดินลงบันได แล้วเดินมาจนถึงหน้าตู้กระจก กระจกแม่งแตกยับเลย เศษกระจกเกลื่อนไปหมด ไม่เหมือนเมื่อคืนที่เราเห็นเลย ข้าวของอย่างโต๊ะเก้าอี้ก็เก่า ล้มระเนระนาดบ้างตั้งอยู่บ้าง กูเห็นอย่างนั้นแล้วกูก็รีบออกทางหลังบ้านประตูไม่ได้ล็อก โซ่ล่ามไว้ลวกๆเก่าสนิมเครอะ กูออกมาได้ก็รีบวิ่งออกมาแล้วก็กลับมาห้องมึงนี่แหละ หัวใจกูจะวาย พอเล่าถึงตอนนี้บอมตัวสั่น เหงื่อไหลออกมาให้เห็นเป็นเม็ดๆโต้งกับเอ็มก็พากันอึ้ง หันมามองหน้ากันอีกครั้งก่อนที่เอ็มจะเปิดปากถามว่า เฮ้ยบอมมึงแน่ใจนะว่าไม่เมา ยังเมาไม่ส่างหรือเปล่า เอ็มถามยิ้มยิ้มเหมือนจะพยายามปลุกปลอบใจเพื่อน ไม่เมาแน่นอนกินเบียร์แค่สองขวดอย่างที่บอกจะเมาได้ไง ต่อให้เมาเบียร์แค่สองขวด ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ต้องหายเมาแล้วบอมยังคงยืนยันเสียงแข็ง มันเหลือเชื่อก็เมื่อคืนนี้ทุกอย่างมันยังดูดีอยู่นี่หว่า ทำไมมันกลับตาลปัตรเป็นอีกอย่างในตอนเช้าอย่างที่มึงว่า อย่างกันหน้ามือเป็นหลังตีนแบบนั้น โต้งพูดขึ้น เรากลับไปดูกันไหม เอ็มถาม ฮึบอมตอบพร้อมกับส่ายหัว และแสดงท่าทางหวาดกลัวแต่โต้งข้องใจ ไม่เชื่อและอยากพิสูจน์ความจริง จึงคะยั้นคะยอบอลให้ไปให้ได้ เฮ้ยกลับไปดูกันหน่อยเถอะนะ ดูกันแล้วก็กลับ ไปกันสามคน และกลางวันแสกๆด้วย อย่าปอดแหกมากนักเลยมึงไปดูให้มันรู้กัน เอ็มพยักหน้าเห็นด้วย และช่วยพูดอีกคนไปดูกันเถอะไม่เป็นไรหรอกนะ กลางวันแล้วสว่างหมดแล้ว ในที่สุดบอมก็ขัดเพื่อนทั้งสองไม่ได้ จึงกลับไปที่บ้านนั้นด้วยกัน เมื่อไปถึงหน้าบ้าน ก็เห็นประตูปิดเหมือนที่เห็นกันเมื่อคืน ทั้งสามคนจึงพากันเดินอ้อมไปด้านหลัง ถึงตอนนี้บอมถอยมาหลบอยู่หลังเพื่อนทันที และใช้มือทั้งสองผลักหลังโต้งและเอ็ม พลางบอกว่า มึงเดินเข้าไปกันก่อนเลย โต้งหันกลับไปมองบอมและถามอ้าวแล้วมึงอ่ะจะไม่เข้าไปหรือไง ไม่กูไม่เข้าบอมส่ายหัวรัวๆหน้าตาตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัด ไปกันสองคนแล้วกันกูจะรออยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยไม่เอา โต้งขาน ไหนๆก็มาถึงที่แล้ว ถ้าจะเข้าก็เข้าไปพร้อมกันหมดนี่แหละ มึงไม่เข้า กูก็ไม่เข้า ถูกต้องเอ็มกล่าวเสริมมาอีกคน คนเดียวหัวหาย มึงอยากหัวหายเหรอ สองคนเพื่อนตาย มึงจะให้กูกับโต้งเข้าไปตายหรือไง คำพูดของเอ็มเล่นเอาบอมอึ้ง สตันไปหลายวินาที สามคนกลับบ้านได้นะเว้ย เอาไง จะเข้าหรือไม่เข้า โต้งบิ้วอีกแรง สุดท้ายบอมเลยจำยอมด้วยเสียงอ่อยๆเอาวะก็ได้ เข้าไปกัน โต้งคว้าข้อมือบอมแล้วจูงกันเดินตรงเข้าประตู ที่เปิดเพเยออยู่นิดหนึ่ง และมีโซ่เก่าสนิมเคลอะอย่างที่บอมเล่า พาดขวางกับแม่กุญแจที่คล้องอยู่เฉยๆโต้งแปลกใจหันมามองเอ็ม ซึ่งก็มีท่าทางประหลาดใจไม่แพ้กัน และพูดออกมาว่า เมื่อคืนกูว่าโซ่กับกุญแจมันยังดูใหม่อยู่ มึงเห็นเหมือนกูใช่เปล่าโต้ง เห็น โต้งตอบไปสั้นๆไปเข้าไปเลย เอ็มกล่าว และเดินเข้าไปก่อนเพื่อน โต้งก็เลยจูงแขนบอมเดินตามเข้าไป ทั้งสามพากันมาเดินถึงหน้าตู้กระจก และโต้งกับเอ็มก็ต้องตะลึง ยืนนิ่ง รู้สึกขนหัวลุก ส่วนบอมนั้นไม่ต้องพูดถึง ยืนตัวสั่นก้มหน้าก้มตา ข้างหน้าทั้งสามคนนั้นคือตู้กระจกที่แตก เหลือกระจกบางชิ้นบางส่วนเท่านั้นที่ติดอยู่ และเศษกระจกมากมาย เรียราดเต็มพื้น อีกทั้งรอบๆบริเวณก็เหม็นอับ โต๊ะเก้าอี้หักพัง ล้มระเนระนาด ทั่วพื้น ทุกอย่างเก่าและหยากไย่ก็เต็มไปหมด โต้งหันไปหาบอมและถามว่า ไหนบอกดิ มึงนอนห้องไหนเมื่อคืน บอมค่อยๆยกมืออีกข้างขึ้น แล้วชี้ไปที่เหนือบันไดทางขึ้นชั้นสอง ไม่ห่างจากที่ยืนอยู่มากนัก ห้องนั้นห้องแรกเลย บอมตอบ โห ห้องที่ขึ้นจากบันไดไปแล้วเจอนั่นน่ะเหรอ โต้งถามย้ำ เออ ห้องนั้นแหละ บอมพูดและทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ชิบหายเป็นกูกูไม่นอนแน่ๆห้องแรกใกล้บันไดเนี่ย เอ้าขึ้นไปดูกัน ดูเสร็จแล้วกลับกันเลย พูดจบโต้งก็ลากบอมขึ้นไปที่ห้อง ด้วยความที่ยังเป็นตอนกลางวันอยู่ ก็ยังพอมีแสงแดดที่ลอดผ่านตามประตูหน้าต่าง ทำให้โต้งกับเอ็มยังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ มีแต่บอมคนเดียวเท่านั้น ที่กลัวจนแทบจะยืนไม่ไหว พอขึ้นบันไดจนถึงข้างบนแล้ว โต้งก็ผลักบานประตูเข้าไป เสียงดังบาดหู แล้วก็เข้าไปในห้อง แล้วก็ต้องตะลึงกันอีกรอบ ภาพที่มองเห็นข้างหน้าคือเตียงนอนขนาดใหญ่ ไซส์มาตรฐานไม่มีผ้าปู มีคราบอะไรไม่รู้ดำๆเกรอะกรังเปอะอยู่บนเตียง เป็นคราบใหญ่มาก และยังมีคราบเล็กคราบน้อย กระจายไปทั่วอีก ส่งกลิ่นเหม็นสาบไปทั้งห้อง และทุกอย่างในห้องก็มีสภาพเช่นเดียวกับข้างล่าง คือเก่า ฝุ่นจับ หยากไย่มากมาย กูว่าพวกเราเจอดีกันแล้วล่ะ กลับเถอะ เอ็มรีบชวนเพื่อนกลับ สิ้นเสียงของคำว่ากลับเหอะทั้งสามก็รีบวิ่งกลับลงมาจากบันไดอย่างรวดเร็ว และมีเสียงแหลมเล็กๆหัวเราะดังตามมา พอลงจากบันไดถึงข้างล่างแล้วก็วิ่งต่อไป เป้าหมายคือประตูด้านหลังที่เข้ามา เสียงหัวเราะของผู้หญิงดังลั่นตามหลังมาอีกเหมือนกับสะใจ <laughs> ตรงรู้สึกได้อย่างชัดเจน ขนลุกไปทั้งตัว เหงื่อแตก เพื่อนสองคนก็คงไม่ต่างกัน ทั้งสามคนวิ่งโกยอ้าวแทบไม่คิดชีวิตกลับมาถึงริมถนน ห่างจากบ้านสยองหลังนั้นแล้วก็หยุดพัก หลังจากพักพอหายเหนื่อยแล้วโต้งก็หันไปถามบอมด้วยความข้องใจบอมกูถามมึงตรงๆนะบอมมองแล้วย้อนถาม อะไรวะ เมื่อคืนนี้มึงมีอะไรกับน้องคนนั้นหรือเปล่าโต้งถาม มีบอมตอบด้วยเสียงสั่น ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้อีกแล้ว โต้งกับเอ็มจึงช่วยกันปลอบ กูว่าพวกเราไปวัดกันเถอะ วัดไหนก็ได้ ให้พระสวดมนต์รดน้ำมนต์ให้ ถวายสังฆทานให้วิญญาณในบ้านนั้น โดยเฉพาะเมียมึง เอ็มเสนอ โต้งกับบอมเห็นด้วย จึงพากันไปซื้อเครื่องสังฆทาน เสร็จแล้วก็ไปวัดแห่งหนึ่ง ทำการถวายสังฆทานเสร็จ หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็พรมน้ำมนต์ให้ และเอาด้ายสายสิญจน์ผูกข้อมือทั้งสองข้างทีละคน หลวงพ่อบอกว่า เคยมีข่าวว่าบ้านหลังนั้นเกิดการฆาตกรรม ซึ่งเกิดจากการทะเลาะกันแย่งผู้หญิงในนั้นกัน และผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าตายในห้องแรกชั้นสอง โต้งหันมามองหน้าบอมที่กำลังหน้าซีด และเอื้อมมือไปตบหลังมันเบาๆเพื่อปลอบขวัญ ไม่เป็นไรแล้วเพื่อนเราทำบุญให้เธอแล้ว มันผ่านไปแล้ว หลังจากนั่งสนทนากับหลวงพ่อพอสมควรแล้วทั้งสามก็กราบลาหลวงพ่อแล้วเดินทางกลับ และตั้งแต่นั้นชายหนุ่มทั้งสามคนก็ไม่เคยไปเที่ยวซ่อง หรือสถานบริการกันอีกเลย หากใครชอบเรื่องผี สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่ไว้ด้วยนะครับ